ยินดีต้อนรับสู่เรื่องเล่าสร้างปัญญาสำหรับวันนี้เราจะมาพูดถึงเส้นแบ่งที่บางและซับซ้อนระหว่างการชักจูงใจ และการควบคุมที่แท้จริงในความเป็นผู้นำ ซึ่งเป็นหัวข้อที่น่าสนใจอย่างยิ่งในวงการของการจัดการและการพัฒนาทักษะการนำทีมหลายคนอาจคิดว่าการชักจูงใจ และการควบคุมเป็นสิ่งที่คล้ายคลึงกันแต่ในความเป็นจริงแล้ว ทั้งสองอย่างนี้มีความแตกต่างกันอย่างมากมายการชักจูงใจในบทบาทของผู้นำมุ่งไปที่การสร้างความรู้สึกร่วมของผู้ ตามให้รู้สึกถึงคุณค่าของตนเอง และเห็นจุดแข็งของตนในการเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่ม หรือทีม เพื่อให้พวกเขามีแรงบันดาลใจ และความเต็มใจที่จะร่วมสร้างสรรค์สิ่งต่างๆ ไปสู่เป้าหมายร่วมกันในขณะเดียวกัน การควบคุมคือการใช้อำนาจ หรือกลยุทธ์เพื่อบังคับให้คนอื่น ปฏิบัติตามโดยไม่ให้ความสำคัญต่อความคิดหรือความต้องการของพวกเขาการควบคุมมักทำให้คน รู้สึกว่าตนเองไม่มีอิสระ และถูกบีบบังคับให้ทำตามคำสั่งหรือข้อกำหนดของผู้นำการชักจูงใจใน ความเป็นผู้นำนั้นแตกต่างจากการควบคุมอย่างชัดเจน เพราะการชักจูงใจ ใช้การเข้าใจในความต้องการและแรงจูงใจที่แท้จริงของผู้ตาม เพื่อให้พวกเขามีความเต็มใจที่จะทำตามแนวทางของผู้นำอย่างแท้จริงผู้นำที่ชักจูงใจอย่างชาญฉลาดมัก ใช้วิธีการที่ให้ความสำคัญกับการสร้างความเชื่อมั่นและความเคารพต่อผู้ตามทำให้คนเหล่านั้น รู้สึกว่าตนเองมีคุณค่า และมีอำนาจในการตัดสินใจเพื่อความสำเร็จของงานผู้นำแบบนี้มักแสดงทักษะการฟังอย่างลึกซึ้ง เข้าใจความต้องการและปัญหาที่ผู้ตามเผชิญอยู่ ซึ่งทำให้พวกเขารู้สึกว่าผู้นำมีความใส่ใจอย่างจริงใจในความสำเร็จของตน และความสำเร็จของกลุ่มเมื่อผู้นำเข้าใจในแรงจูงใจของผู้ตาม และใช้เทคนิคการชักจูงใจอย่างเหมาะสมผลลัพธ์ที่ได้มักเป็นความร่วมมือและความตั้งใจของผู้ตามที่จะทำงานร่วมกันอย่างกระตือรือร้น และมีเป้าหมายเดียวกันในทางกลับกัน การควบคุมในความเป็นผู้นำมักใช้วิธีที่บังคับให้ผู้ตามปฏิบัติตามคำสั่ง โดยใช้อำนาจหรือ กฎเกณฑ์เพื่อกำหนดให้เกิดผลลัพธ์ที่ต้องการการควบคุมแบบนี้มักจะไม่สนใจความคิดหรือความต้องการของผู้ตามเท่าใดนัก เพราะมุ่งเน้นไปที่ผลลัพธ์ที่คาดหวังมากกว่าวิธีการที่จะไปถึงจุดนั้น เช่น การที่ผู้นำใช้การข่มขู่หรือการบังคับให้คนปฏิบัติตาม โดยการระบุว่า หากไม่ทำตามก็จะมีผลลัพธ์ที่ไม่พึงประสงค์ตามมาวิธีนี้ทำให้ผู้ตามรู้สึกว่าต่อนอเองถูกกดดันให้ทำตามโดยไม่มีทางเลือก ซึ่งอาจทำให้เกิดความรู้สึกขัดแย้งในจิตใจหรือแม้แต่ ความรู้สึกต่อต้านเมื่อผู้นำใช้การควบคุมมากเกินไปมักจะทำให้ทีมสูญเสียความกระตือรือร้น และมีแนวโน้มที่จะทำงานอย่างไม่มีประสิทธิภาพ เพราะขาดความเชื่อมั่นและความร่วมมืออย่างแท้จริงตัวอย่างที่ชัดเจนของผู้นำที่ใช้การชักจูงใจคือการทำให้ผู้ตามรู้สึกว่าตนเองมีความสำคัญต่อความสำเร็จของกลุ่ม ซึ่งอาจทำได้โดยการยกย่องและให้การยอมรับในผลงานของแต่ละคนการให้ความสำคัญกับการฟังและการเข้าใจความคิดของแต่ละคนทำให้ผู้ตามรู้สึก ว่าตนเองมีส่วนร่วมในการตัดสินใจและสามารถสื่อสารความคิดเห็นของตนได้อย่างอิสระ ซึ่งทำให้เกิดความรู้สึกที่ดีต่อผู้นำและเพิ่มแรงจูงใจในการทำงานตัวอย่างของผู้นำที่ใช้เทคนิคการชักจูงใจนี้ได้แก่สตีฟ จ็อบส์ผู้ซึ่งใช้วิธีการที่ทำให้ทีมของเขารู้สึกว่างานของพวกเขามีความสำคัญและสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงได้อย่างมากมายด้วยความเชื่อมั่นและแรงบันดาลใจที่มีต่อเป้าหมายของ Apple สตีฟ จ็อบส์สามารถชักจูงใจให้ทีมของเขาทำงาน อย่างเต็มที่และสร้างผลงานที่ยิ่งใหญ่ได้ในขณะเดียวกันตัวอย่างของการควบคุมในความเป็นผู้นำที่ชัดเจนคือการที่ผู้นำใช้วิธีการที่เน้นผลลัพธ์โดยไม่ได้สนใจในการฟังหรือการทำความเข้าใจความต้องการของผู้ตามเช่นผู้นำที่ใช้การข่มขู่หรือการบังคับให้ผู้ตามทำงานอย่างเข้มงวดและไม่ให้โอกาสในการแสดงความคิดเห็นหรือการสร้างสรรค์ผลงานวิธีนี้มักทำให้ผู้ตามรู้สึกถูกบังคับและไม่มีเสรีภาพในการทำงานซึ่งทำให้เกิดความกดดันและ ความไม่พึงพอใจตัวอย่างของผู้นำที่ใช้การควบคุมมากเกินไปอาจพบได้ในการบริหารงาน ที่ใช้ระบบการประเมินผลแบบเข้มงวดและกำหนดเป้าหมายโดยไม่ฟังความคิดเห็นของทีมงานซึ่งส่งผลให้ผู้ตามขาดความกระตือรือร้น และมีแนวโน้มที่จะทำงานเพียงเพื่อให้ได้ผ่านการประเมินเท่านั้นการควบคุมที่มากเกินไปอาจสร้างผลกระทบที่ร้ายแรงต่อวัฒนธรรมองค์กรหรือทีมงานในระยะยาวผู้นำที่มุ่งใช้การควบคุม โดยไม่คำนึงถึงความคิดและความต้องการของผู้ตามจะทำไม เพราะผู้ตามรู้สึกว่าพวกเขาไม่ได้เป็นส่วนสำคัญในการตัดสินใจและขาดการมีส่วนร่วมในเป้าหมายขององค์กรเมื่อคนรู้สึกว่าความคิดของพวกเขาไม่ได้รับการยอมรับหรือไม่ได้รับความสำคัญความมุ่งมั่นและความกระตือรือร้นในการทำงานจะลดลงอย่างรวดเร็วยิ่งไปกว่านั้น การใช้วิธีการควบคุมที่มากเกินไปทำให้ทีมขาดความยืดหยุ่น และความคิดสร้างสรรค์เพราะทุกอย่างถูกควบคุมอย่างเคร่งครัดซึ่งอาจทำให้ทีมหรือองค์กรสูญเสียโอกาสในการพัฒนาและปรับตัว ในโลกที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาในขณะเดียวกันการชักจูงใจ ในความเป็นผู้นำจะส่งเสริมให้เกิดวัฒนธรรมที่ส่งเสริมการร่วมมือ และการเคารพในความคิดของทุกคนในทีมเมื่อผู้นำให้ความสำคัญกับการฟังความคิดเห็นของสมาชิกในทีม และให้โอกาสในการแสดงออกจะสร้างสภาพแวดล้อมที่ทุกคนรู้สึกว่าตนเองมีค่าและสามารถมีส่วนร่วมในความสำเร็จของกลุ่มหรือองค์กรในการชักจูงใจ จะทำให้คนรู้สึกว่าตนเองมีอำนาจและอิสระในการทำงานและพร้อมที่จะใช้ความสามารถของตนอย่างเต็มที่เพื่อนำไปสู่เป้าหมายที่กำหนดไว้ผู้นำที่ชักจูงใจยังมีประสิทธิภาพมักจะเป็นแรงบันดาลใจให้ทีมมีความมุ่งมั่นในการทำงานและกล้าที่จะคิดสร้างสรรค์ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการพัฒนาองค์กรและความสำเร็จในระยะยาวความแตกต่างระหว่างการชักจูงใจและการควบคุมยังส่งผลต่อความสัมพันธ์ระหว่างผู้นำและผู้ตามเมื่อผู้นำใช้การชักจูงใจด้วยความเคารพและความเข้าใจความสัมพันธ์ระหว่างผู้นำและผู้ตามจะเติบโตขึ้นบนพื้นฐานของความเชื่อมั่นและความเชื่อใจทั้งสองฝ่ายรู้สึกว่าตนเองมีบทบาทและมีคุณค่าซึ่งทำให้เกิดความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งและความผูกพันต่อเป้าหมายของกลุ่มหรือองค์กรในขณะเดียวกันผู้นำที่ใช้การควบคุมมักจะสร้างความสัมพันธ์บนพื้นฐานของอำนาจและความกลัวทำให้ความเชื่อมั่นและความไว้วางใจลดลงผู้ตามจะทำงานเพียงเพื่อหลีกเลี่ยงผลลัพธ์ที่ไม่พึงประสงค์มากกว่าที่จะร่วมมือกันด้วยความมุ่งมั่นจริงใจเมื่อความเชื่อมั่นระหว่างผู้นำและผู้ตามขาดหายไปการทำงานร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพก็จะเป็นไปได้ยากและทีมอาจแตกแยกได้ง่ายในสถานการณ์ที่ท้าทายหรือต้องการความร่วมมือสูงนอกจากนี้ความแตกต่างระหว่างการชักจูงใจและการควบคุมยังสะท้อนในวิธีการแก้ไขปัญหาและการจัดการความขัดแย้งผู้นำที่ใช้การชักจูงใจมักเปิดโอกาสให้สมาชิกในทีมได้แสดงความคิดเห็นและร่วมแก้ไขปัญหาโดยเน้นที่การหาทางออกที่ตอบสนองต่อความต้องการของทุกฝ่ายและรักษาความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างสมาชิกเมื่อเกิดความขัดแย้งผู้นำแบบชักจูงใจจะพยายามใช้วิธีที่เข้าใจและประนีประนอมเพื่อให้ทุกคนรู้สึกว่าตนเองได้รับการรับฟังและได้รับการเคารพความขัดแย้งที่ถูกจัดการด้วยความเข้าใจและการมีส่วนร่วมจะทำให้ทีมแข็งแกร่งและพร้อมที่จะเดินหน้าไปสู่เป้าหมายร่วมกันอย่างมีพลังในทางกลับกันผู้นำที่ใช้การควบคุมมักจัดการความขัดแย้งด้วยวิธีที่เน้นเอาการบังคับให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยอมทำตามโดยไม่สนใจความรู้สึกหรือความต้องการของทุกฝ่าย ซึ่งอาจทำให้ปัญหาถูกแก้ไขชั่วคราว แต่สะสมความไม่พอใจ และความขัดแย้งที่อาจปะทุขึ้นในอนาคตวิธีการจัดการความขัดแย้งด้วยการควบคุมแบบนี้มักทำให้ทีมขาดความสามัคคี และอาจจะทำลายความเชื่อมั่นในผู้นำ ซึ่งส่งผลต่อประสิทธิภาพในการทำงานร่วมกันการแก้ไขปัญหาที่ไม่สนใจความคิดเห็นและความต้องการของผู้ตามทำให้ทีมรู้สึกถูกควบคุมและขาดความร่วมมือผู้นำแบบควบคุมจึงมักพบความยากลำบากในการสร้างทีมที่เข้มแข็ง และเพราะเผชิญหน้ากับความท้าทายที่ซับซ้อน สุดท้ายแล้วเส้นแบ่งระหว่างการชักจูงใจ และการควบคุมอยู่ที่วิธีการและเจตนาของผู้นำผู้นำที่มุ่งใช้การชักจูงใจ จะให้ความสำคัญกับความรู้สึก และความคิดเห็นของสมาชิกในทีม และสร้างความร่วมมือที่เกิดจากความมั่นใจในเป้าหมายร่วมกันขณะที่ผู้นำที่ใช้การควบคุมมักจะเน้นที่การบังคับเพื่อให้ทุกคนปฏิบัติตาม โดยไม่คำนึงถึงความรู้สึก หรือความต้องการของผู้ตามการชักจูงใจ เป็นการสร้างแรงจูงใจให้เกิดจากภายในของผู้ตามในขณะที่การควบคุมเป็นการบังคับที่เกิดจากภายนอกความเป็นผู้นำที่มีประสิทธิภาพ ไม่ใช่เพียงแค่การมีอำนาจในการควบคุมแต่เป็นการรู้จักเข้าใจและใช้ศาสตร์ของการชักจูงใจเพื่อดึงเอาศักยภาพที่ดีที่สุดของสมาชิกในทีมออกมาให้ได้มากที่สุด ผู้นำที่ดีคือผู้ที่สามารถรักษาความสมดุลระหว่างการชักจูงใจ และการควบคุมอย่างแยบยลซึ่งจะช่วยให้ทีมสามารถก้าวไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคง และมีความพร้อมที่จะเผชิญกับทุกสถานการณ์ที่ท้าทาย ทั้งหมดนี้คือความสำคัญของการเข้าใจเส้นแบ่งระหว่างการชักจูงใจ และการควบคุมในความเป็นผู้นำผู้นำที่มีประสิทธิภาพ ไม่ใช่เพียงผู้ที่ใช้อำนาจแต่เป็นผู้ที่รู้จักสร้างแรงจูงใจ และสร้างความร่วมมือบนพื้นฐานของความเคารพ และความเข้าใจในตัวผู้ตามการเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่คือการที่สามารถสร้างทีมที่เข้มแข็งมั่นคง และมีแรงผลักดันจากภายในที่จะเดินหน้าไปสู่เป้าหมายร่วมกันได้ โดยไม่ต้องบีบบังคับการเข้าใจถึงเส้นแบ่งนี้เป็นปัจจัยสำคัญ ที่จะทำให้ผู้นำสามารถนำพาทีมไปสู่ความสำเร็จอย่างยั่งยืน และสร้างความเชื่อมั่นที่แท้จริงระหว่างผู้นำและผู้